ทำไมครอบครัวของฉันจนมากแม้แต่ห้าหมื่นก็ออกมาใช้ไม่ได้ไม่มีเงินเนี่ยแล้วจะมีลูกทำไม
ระดากินก๋วยเตี๋ยวก่อนลูก ระดากินก๋วยเตี๋ยวก่อนที่จะโพสอะไรลงในโซเชียลอีกแล้วเนี่ย
แม่เพื่อนของหนูเขาเปลี่ยนโทรศัพท์กันหมดแล้วอะในธนาคารของแม่ก็มีเงินเดือนตั้งห้าหมื่นอะทำไมไม่ออกมาใช้อะจนขนาดนี้จะมีลูกทำไมวะ
กินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเงินเดือนแม่ออกแล้ว
วันวันจะกินก๋วยเตี๋ยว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 อาหารถูกๆแบบนี้ก็มีแต่แม่เท่านั้นที่กินอะแม่ดูหน้าหนูดิกินจนจะเป็นเส้นอยู่แล้ว
ไปลูกกลับบ้านก่อนไป
โอ๊ย กลับทำไมอะแม่อายเหรอ หนูจะบอกอะไรให้นะ สิ่งที่แม่ควรอายอ่ะคือเวลาลูกอยากได้อะไรแล้วแม่มีปัญญาซื้อให้ต่างหาก
น้อง พี่ว่าน้องพูดจากับแม่น้องแรงเกินไปนะ น้องรู้ไหมเงินห้าหมื่นสมัยเนี้ยมันไม่ใช่เงินเยอะนะใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วภาระหน้าที่ที่แม่น้องต้องแบกรับอะไอ้เงินห้าหมื่นที่แม่น้องเก็บไว้มันก็ถูกแล้วนี่
หนูว่าสอบติดมหาลัยชื่อดังหนูขอแค่นี้ไม่มากเกินไปหรอก
นี่น้อง น้องชายพี่เนี่ยเพิ่งสอบมหาลัยเหมือนกันเขายังไม่ทำแบบน้องเลยนะแล้วน้องอายุเท่าไหร่ฮะถึงมาพูดจาก้าวร้าวกับแม่อย่างเงี้ย
คนขายก๋วยเตี๋ยวแบบพวกพี่มันจะไปรู้เรื่องอะไรวะมหาลัยจะได้เรียนหรือเปล่าไม่รู้เลย
พี่หยกพี่เสือ ผมวิ่งแก๊ปเสร็จแล้วครับ
มาวิ่งมาแล้วร้อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่เอาน้ำให้กิน
ดูสิเนี่ยเสื้อเปียกหัวเปียกหมดเลยไฟเอ้ย
เหงื่อเต็มตัวเต็มหมดเลยไปเอ้ย
นี่ไงเป็นเพราะว่าสอบมหาลัยไม่ติดก็เลยเป็นได้แค่คนส่งอาหารอะ
ไฟ จดหมายที่แกสอบติดจุฬาแล้วก็ได้ทุนเรียนฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์เขาส่งมาที่บ้านเมื่อวานพี่กับพี่เสือเก็บไว้ให้จะมาเซอร์ไพรส์แกวันนี้แหละ
ขอบคุณมากเลยครับ
เฮ้ย ลูกบ้านนี้ก็ดีนะทั้งเก่งทั้งขยันไม่เหมือนลูกบ้านนู้นเลยอะไรก็ไม่รู้พอสอบกลับมาเนี่ยก็งองแงจะเอาโทรศัพท์กับแม่พอแม่ไม่ให้ก็ด่าแม่เสียหายไม่ได้เรื่องจริง
ผมอยากใช้ช่วงเวลาปิดเทอมเนี่ยวิ่งงานให้ได้หลายๆออเดอร์ครับจะได้ซื้อตู้เย็นใหม่ให้บ้านเราสักที ผมเห็นพวกพี่ๆเนี่ยทำงานตั้งแต่เช้าตรู่ยันค่ำมืดเฝ้าร้านทั้งวันเลยผมก็เลยอยากหาอะไรทำบ้างครับจะได้แบ่งเบาภาระพวกพี่ๆบ้าง
น้อง น้องรู้ปะ เวลาแม่น้องมากินบะหมี่ร้านพี่อ่ะแกก็สั่งแต่บะหมี่ธรรมดาธรรมดา ตีสี่ตีห้าพี่มาเปิดร้านอ่ะพี่ยังเห็นแกทำงานอยู่เลย จัดของอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ ทำงานตั้งแต่ตีสี่ยันห้าทุ่ม ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำขนาดเนี้ยน้องไม่สงสารแม่น้องเหรอ
คุณ จะพูดทำไมอ่ะ
ป้าพีทคะ หยกถามจริงๆเลยค่ะ ป้าพีททำไปทำไมอะคะ ร่างกายป้าพีทมันจะไม่ไหวแล้วนะคะทำงานหนักขนาดนี้อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วอะ
ฉันก็ทำเพื่อลูก
นี่เธอ เธอบ่นแม่แบบเนี้ย เคยคิดบ้างไหม ว่าแม่จะรู้สึกยังไงอะ แล้วเธอทำนิสัยก้าวร้าวแบบเนี้ย เคยคิดบ้างไหม ว่าแม่จะเสียใจแค่ไหน และที่ผ่านมา เคยคิดบ้างหรือเปล่า ว่าแม่เสียเงินไปกับเธอมากเท่าไหร่อะ เธอลองคิดดูสิ ว่าบางทีเงินในบัญชีแม่ มันอาจจะหมดไปแล้วก็ได้นะ ความทุกข์ที่แม่ได้รับอะ มันเทียบไม่ได้เลยนะ กับสิ่งที่เธอเป็นอยู่ตอนเนี้ย แม่เขารักเธอมากเลยนะ
นี่น้อง อย่าหาว่าคนขายก๋วยเตี๋ยวอย่างพี่สอนเลยนะ น้องดูมือแม่น้องสิหึ ดู รอยด้านเต็มไปหมดเลย มันหมายความว่าอะไรรู้ไหม มันหมายความว่ามือพวกเนี้ยทำงานอย่างหนัก เพื่อให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นไง แล้วดูมือน้องดิไหนเอามือมา มีรอยอะไรบ้าง ไม่มีเลย น้องรู้ไหม มือคู่เนี้ย กำลังปูทางให้น้องประสบความสำเร็จในอนาคตนะ ถ้าน้องจะอายที่ไม่มีทุกอย่างเหมือนเพื่อนน่ะ ก็อายตัวเองที่ไม่รักแม่เหอะ แม่ทำให้น้องขนาดนี้แล้วยังไม่รักแม่อีกอ่ะ ก็คิดเอาเองแล้วกัน โตแล้วอ่ะ
น้อง ตอนแม่น้องยังมีชีวิตอยู่อ่ะพี่ว่าน้องเป็นเด็กดีน่ารักน่ารักกับแม่ดีกว่านะ อนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ถ้าเกิดวันหนึ่งแม่น้องหมดลมหายใจขึ้นมา ไม่ได้อยู่กับน้องอ่ะ น้องจะมานึกเสียดายทีหลังอ่ะมันไม่ทันแล้วนะ
แม่ หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะ
ถ้าสามีภรรยาสร้างภาพลักษณ์ให้กัน มันจะดีขนาดไหนนะ
ไอ้เทสไปกินเหล้ากันดีกว่า
งั้นเดี๋ยวกูขอเมลก่อนนะ
คุณก็ไปสิ
เอ้ยนี่ที่รักผมไม่ได้บอกเลยนะว่าผมจะไปอ่ะ
นี่เมียมึงดุขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยบางทีมึงก็ยอมเมียเกินไปเออช่างมันเถอะ โทรชวนคนอื่นก็ได้แค่นี้แหละ
เฮ้ยนี่ฉันยังไม่ได้บอกคุณเลยนะว่าฉันไม่ให้ไปอ่ะ
แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการสร้างภาพลักษณ์ไงล่ะ เราเก็บเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินดีกว่าไหมเผื่อเกิดเหตุร้ายแรงขึ้น
เหตุร้ายแรงงั้นเหรอ
ใช่คุณลองคิดดูนะพวกนั้นมันดื่มหนักจนสุขภาพไม่ดีแล้วถ้าเกิดว่าดื่มเยอะจนเข้าโรงพยาบาลขึ้นมาทำยังไง
อ๋อฉันเข้าใจแล้วดังนั้นคุณเลยสร้างชีวิตที่มีการควบคุมจากภรรยาขึ้นมาใช่ไหม
ถูกต้องเป็นเพื่อนกันเนี่ยเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้การสร้างภาพลักษณ์ให้กันช่วยกันพวกคนนอกไม่ให้มากวนเรา
นุช คือฉันมีเรื่องให้ช่วยหน่อย ช่วยหางานให้น้องชายฉันหน่อยสิ น้องชายฉันแกก็เจอหน้าแต่เด็กนี่นะนะ
เออนี่แกก็รู้นี่ว่าสามีฉันเนี่ยออกจากหัวโบราณแค่เข้าใกล้ผู้ชายนิดเดียวนะเขาพร้อมจะวีนตลอดเวลาเลย
อีนุช คุยกับใครอยู่ฮะทำไมยังไม่รีบกลับทำกับข้าวให้กูกิน
เออขอโทษนะฉันขอตัวก่อนนะ
อะไรวะเป็นถึงผู้บริหารแต่กลับโดนผู้ชายกดขี่ข่มเหงไงนะ โคตรแย่เลยเอ้ยไข่มุก ฉันจำได้ว่าแกเป็นหัวหน้าแผนกใช่ปะแฟนแกน่าจะคุยง่ายฝากน้องชายสักคนสินะนี่
และช่วยป้องกันคนที่มีเจตนาที่ไม่ดีกับเรา
นี่พวกแก ฉันซื้อร้านชานมไข่มุกมาใหม่อ่ะขาดผู้จัดการร้านพอดีเลยอ่ะนุชแกให้แฟนแกมาเป็นผู้จัดการร้านฉันได้ไหม แพทนี่ถ้าแกมีเงินเย็นลงทุนน่ะมาลงทุนกับฉันได้นะรับรองว่ากำไรเยอะแน่นอน
แต่ว่างานของเราเนี่ยมั่นคงแล้วนะ
อืม
โหไหน นี่แกลงทุนแล้วแกรวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยสร้อยทองกำไรทอง
ไม่ขนาดนั้นหรอกแกฉันน่ะก็แค่ไปซื้อแฟรนไชส์ตัวหนึ่งมา นี่ถ้าพวกแกมีเงินสำรองเยอะนะมาลงทุนกับฉันได้นะผลกำไรตอบแทนเนี่ยสูงแน่นอน
อืม ดูแล้วก็ไม่เลวนะพอดีเลยผมกำลังจะลง
ลงทุนที่อะไรล่ะเงินเก็บก้อนเนี้ยเราต้องเอาไปดาวน์รถให้น้องชายนะเหลืออีกไม่กี่แสนก็ซื้อได้แล้ว
ใช่ผมลืมไปเลยอะคนไหน
กลายเป็นคนกลัวเมียไปซะละไม่มีความเด็ดขาดเอาซะเลยเนี่ยนี่แพทอย่าบอกนะว่าแกก็กลัวเมียเหมือนกันอะ
อะไร กลัวอะไรเราแค่ลงทุนแค่นี้เองได้อยู่แล้ว
นี่คุณ ได้อะไรล่ะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณลงทุนร้านชาบูนี่ขาดทุนไปเท่าไหร่
นี่ไข่มุก ที่ผมทำอยู่เนี่ยก็ทำเพื่อครอบครัวเรานะจะได้มีเงินเยอะๆไง ไปไปเอาลูกไปนอนไปผู้ชายจะคุยธุระผู้หญิงไม่ต้องยุ่งหรอก
เดี๋ยวฉันไปดูไข่มุกเอง
แพทเนี่ยเขาชอบทำให้ฉันเป็นห่วงไม่รู้จบจริงๆอะ ดูสิ ลูกก็ร้องไม่หยุดแบบเนี้ยแถมพ่อมันยังมาเรื่องเยอะอีกอะ
แพทเขาดูเป็นคนที่ก้าวร้าวไอ้เรื่องการลงทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากนะแกต้องเตือนแพทนะว่าให้ระวังหน่อย
ฉันบอกอะไรไปเขาก็ไม่ฟังฉันหรอกเขาชอบบอกว่าฉันเนี่ยชอบพูดขัดกำลังใจเขาชอบพูดขัดเขาตลอดเลยอะ
โอ๊ย
ไอ้แล้วที่เราเป็นหนี้หลายล้านมีเจ้าหนี้มาทวงทุกวันเนี่ยแบบนี้ก็เพราะคุณนั่นแหละเฮ้ย
โอ๊ย ก็ตอนนั้นมันมาขายฝันในสดิบดีใครจะรู้มันจะมาหลอกอ่ะ
ไม่ได้ติดต่อกันมาตั้งหลายปีพอเจอหน้ากันทีก็อวดรวยใส่แถมยังขายฝันให้มึงอีกและยังถามถึงเงินเก็บของมึงสองคนอีกนะลองคิดดูดีๆว่ามันใช่เรื่องที่ดีหรือเปล่ากูกับนุชก็เตือนแบบว่าเอาไปตั้งหลายครั้งมึงก็ไม่ฟังกู
เห็นไหม เทนกับนุชเขายังรู้เลยอะถ้าคนนึงเล่นบทดุคนนึงเล่นบทใจดีไอ้ปัญหาพวกนี้เนี่ยมันก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก แล้วที่คุณอะคุณชอบเอาแต่ของคนในบ้านอะ
ไข่มุก ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบเนี้ย ให้โอกาสผมอีกครั้งได้ไหม
มันคงไม่มีโอกาสแบบนั้นอีกแล้วล่ะ
โอ๊ย ไข่มุก
นี่นุชการสร้างภาพลักษณ์เนี่ยมันช่วยลดความยุ่งยากได้จริงๆด้วยนะไหนจะเรื่องพบปะที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ปฏิเสธได้ง่ายไหนจะเรื่องยืมเงินเรื่องยืมรถเนี่ยก็ปฏิเสธได้ง่ายเหมือนกัน
อืม ภาพลักษณ์ที่สร้างไว้อย่างสมเหตุสมผลเนี่ยมันก็เหมือนกับเกราะป้องกันของครอบครัวเราผัวเมียที่เป็นหนึ่งใจเดียวกันนี่แหละถึงจะกันไม่ให้คนอื่นยุแยงหรือคิดร้ายกับครอบครัวเราได้ครอบครัวเล็กๆของเราเนี่ยก็สามารถปลอดภัยแล้วก็มั่นคงได้
นี่ผมกำลังคิดอยู่นะว่าเราจะสร้างภาพลักษณ์ใหม่อีกแบบดีไหม แบบว่าหัวร้อนอยากปล้ำเมียอะไรเงี้ย
นี่
อ๋อ
เกินไปปะเวอร์ไปแล้วนะ
มันขนาดนั้นมันขนาดไหนอะ และนี่แหละคืออีกรูปแบบหนึ่งของความรัก